นี้ก็คือตู้ hot air oven นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ มันเอาไว้อบลมร้อน ซึ่งมันเอาไว้อบฆ่าเชื้อก็ได้ อบแห้งก็ได้ ถ้าอบฆ่าเชื้อก็คือ 180 องศา 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง ทีนี้ อบฆ่าเชื้อเนี่ยเขาก็จะใช้กับเครื่องแก้วที่เป็นเครื่องแก้วทนไฟ แต่ว่าส่วนมากเราจะเอามาอบแห้งหลังจากที่เราออโต้เคฟเสร็จแล้วซะมากกว่า อุณหภูมิที่ใช้อบแห้งก็คือที่ปลอดภัยเลยก็คือ 65 องศาข้ามคืน ก็คือประมาณ 16 ชั่วโมง ก็ยาวๆไป ทีนี้การใช้เครื่องตัวนี้สวิตช์เปิดปิดก็อยู่ตรงนี้ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดไว้ อันนี้ก็คือปิด ถ้าเราจะใช้งานเราก็เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันก็จะ มีการบูตตัวเองขึ้นมา ต้องรอ อันนี้ก็คือหน้าจอที่พร้อมทำงานแล้วเรียบร้อย เวลา เราจะใช้เราก็ดึงตรงนี้ เพื่อที่จะเปิด เราเอาของใส่เข้าไป จริงๆเราควรจะเอาของใส่เข้าไปเสร็จให้หมดก่อนแล้วเราค่อยเปิดเครื่อง แล้วเราก็ปิดแบบนี้ จากนั้นก็มาเซตค่า ทีนี้สิ่งที่เราจะเซตค่าก็จะมีตัว อุณหภูมิตรงนี้นะครับ ความเร็วพัดลม แล้วก็ ตั้งเวลา ส่วนตัวนี้เนี่ยความคาดเคลื่อน ตรงนี้ไม่ต้องไปตั้งก็ได้ เวลาที่เราจะตั้งค่า ตัวนี้เป็นกึ่ง ทัชสกรีน ก็คือตรงนี้มันทัชได้ ตรงปุ่มเนี่ยทัชได้ แต่เวลาปรับขึ้นลงใช้วิธีหมุนตรงนี้เอา อันแรกที่จะปรับก็คือความเร็วพัดลม เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะให้มันแรงเต็มที่ หรือเราจะเอาแค่ 50-60% สมมุติว่าจะเอาแค่ 60% นะครับ ถ้าตรงนี้มันยังกระพริบอยู่ แสดงว่า เรายังไม่โอเคกับมัน มันถามว่าเราจะโอเคไหม ถ้าเราโอเคที่ 60% เราก็ กด 1 ครั้ง ตัวถัดมาก็คืออุณหภูมิ เนี่ยกดตรงนี้ไม่ได้นะ กดตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมากดปุ่มข้างๆ อุณหภูมิอันนี้ก็คือเรา 65 ตัวสีส้มๆ คือที่เราเซตไว้ ตรงเนี้ยเราเซตไว้ 65 แต่อุณหภูมิปัจจุบันคือ 38 องศา แล้วมันมีขีด ขึ้นข้างบนเหมือนกับไอความร้อน อันนี้แสดงว่ามันกำลังทำความร้อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ เพิ่มมากกว่านี้เราก็หมุนอันนี้ขึ้น อันนี้ก็คือปรับลง สมมุติปรับให้มันเป็น 65 องศา เราก็หมุนจนเป็น 65 แล้วเราก็กด 1 ครั้ง แล้วเราก็มากดตรงนี้เพื่อที่จะตั้งเวลา สมมุติว่าเราจะเอา เรากลัว 16 ไม่ทัน เรา 18 เลยแล้วกัน เราก็หมุนให้มันเป็น 18 แล้วเราก็กดตรงนี้ ตอนนี้เวลาเขาก็ เริ่มนับแล้วนะครับเป็น 17.59 แต่เขาก็น่าจะนับต่อตอนที่ตรงเนี้ยมันถึง 65 อันนี้มันนับเลยเพราะมันคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ทำถึงละ 65 องศา มันทำความร้อนแป๊บเดียวมันก็ถึงละ คราวนี้พอครบเวลาปุ๊บมันก็จะมีเสียงเตือนดังยาวแล้วมันก็จะหยุดทำความร้อนไปเลย ทีนี้ถ้าหากเราอยากให้มันรันยาวๆมันก็มี2วิธีวิธีแรกก็คือตั้งให้มันเป็น 9999 กับอีกอันนึงก็คือตั้งให้เป็น 0000แต่จริงๆไม่อยากให้ทำแบบนั้นเพราะว่า เราอยากใช้กี่ชั่วโมงเราก็เอาเท่านั้นแหละก็ตั้งตามเวลาที่เราจะใช้จริงนะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการใช้งานเครื่องนี้ ตอนนี้ อุณหภูมิมัน 65เราตั้งไว้65เดี๋ยวของที่เคบเสร็จถ้าเคบเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ได้เลยเพราะ65มันไม่ได้ร้อนมากเราสามารถโหลดของใส่ทีหลังได้